ขออีกสักหน่อย ท่านผอยืนหน่อยครับเพราะว่าหลายชมรมประเทศไทยที่ได้มอบหมายให้เข้าประชุมใหญ่วิสามัญในครั้งนี้ครับ ท่านคณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาสู่แนวทางของการที่จะประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่หนึ่งประจำวาระการประชุมนะครับเรื่องประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบนะครับ มากๆของครอบครัว ชาวกีฬานราธิวาสของเรานั่นคือจะมีครับได้ได้พบปะกับที่ประชุมครับเชิญครับ
ของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนราธิวาสครับ ผมเป็น เป็นคนสงขลาครับพอดีอยู่ที่สิงหนคร
รายงานการประชุมใหญ่ครั้งที่ผ่านมานะครับตามเอกสารการการประชุมครั้งที่ผ่านมาต่อไปครับเรียนเชิญครับ
หกสิบเจ็ดนะครับเวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ณ ห้องประชุมที่ปรึกษาอาวุโสนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนราธิวาส สองจุดสาม อุปนายกคนที่สามฝ่ายกิจกรรมพิเศษ
เกินไปมะนับ
อ่า
เกิน
โอเคครับ
โอเคครับ ครับ ทีนี้มาประเด็นอีกประเด็นนึงซึ่งอยู่ในข้อบังคับ นอกจากที่ทางประธานชมรมวอลเลย์บอลได้เสนอเมื่อสักครู่ครับ
หน่อย
ช่างภาพช่างภาพ
นับก่อนนับก่อนถึงแม้จะเป็นเอกฉันท์ครับอ่าขออนุญาตนับนะครับ
ถ้ากกตไม่บอกอย่าเอาลงครับ
ยกมือกกตนับครับกกตนับ หักเงินเดือนแบบนี้ วันนี้
ครับ
สามจุดห้า
ช่วยช่วยช่วยถ่ายไว้ด้วยเนาะถ่ายถ่ายไว้เลยถ่าย
กับผมนายวิเชษฐ์ ไทยทองนุ่ม เป็นนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนราธิวาสอีกโอกาสหนึ่งนะครับหลังจากที่ได้รับโอกาส มา ร่วมกับครอบครัวชาวกีฬาเมื่อสมัยที่แล้วก็คือสามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาแต่ก็ยอมรับว่าในช่วงนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงของขีดจำกัดเรื่องสถานการณ์โควิดอยู่บ้างสักสองปีก็ได้มาขับเคลื่อน ในเวลาสองปีหลังเนี่ยภายใต้ความร่วมไม้ร่วมมือกับคณะกรรมการบริหารสมาคมและก็กับชมรม กีฬาในสังกัดต่างๆได้อย่างเต็มที่นะครับก็คงขออนุญาตนำเรียนว่าวันนี้เองผมจะมุ่งมั่นตั้งใจเดินทางการกีฬาอย่างเต็มตัวนะครับเพราะใน การดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีในสมัยหน้าผมก็จะเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้ทำหน้าที่ต่อก็คือคุณอามิตรสริคารวันนี้ก็มาด้วยอ่ะเป็นกำลังใจให้กับคุณอามิตรนะครับปรบมือให้กับคุณอามิตรด้วย ผมก็จะได้มีเวลานะครับมาทำหน้าที่ทางการกีฬาอย่างเต็มที่ด้วยอุดมการณ์ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ วันนี้ก็คือเราก็จะได้มีเวลาอย่างเต็มที่มาดูแลและก็มาร่วมขับเคลื่อนทางด้านการกีฬาให้นราธิวาสกัน แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าวันนี้ถ้าไม่ได้เป็นนักการเมืองแล้วเนี่ยโอกาสที่จะก้าวไปสู่เป็นบอร์ดหรือคณะกรรมการบริหารในระดับกลางก็จะมีโอกาสมากขึ้น ที่ผ่านมามีหลาย สมาคมก็พยายามผลักดันแต่ไปติดเงื่อนไขของความเป็นนักการเมืองที่นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดหลายจังหวัดเป็นนักการเมืองเสียส่วนใหญ่ ก็อาจจะมีขีดจำกัดและคุณสมบัติที่ไม่สามารถก้าวไปสู่เป็นบอร์ดบริหารได้วันนี้บอร์ดบริหารจะมีอยู่สามบอร์ดนะครับก็คือซุปเปอร์บอร์ดที่ดูแลนโยบายภาพรวมทั้งหมดและก็ส่วนที่สองก็คือ คณะกรรมการบริหารการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือบอร์ดกกทและก็ส่วนที่สำคัญคือบอร์ดกองทุนคือคณะกรรมการ กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติผมจะพยายามที่จะใช้เวลาและก็ใช้ความมุ่งมั่นก้าวไปสู่ที่จะ เป็นบอร์ดทั้งสามบอร์ดหรือบอร์ดหนึ่งบอร์ดใดเพื่อที่จะนำแนวทาง มาพัฒนานราธิวาสนะครับในอนาคตกันต่อไปนี่ก็คงเป็นอีกเจตนารมณ์ที่จะมุ่งมั่นตั้งใจอย่างเต็มที่กันต่อไปนะครับสำหรับในส่วนของตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและก็มุ่งมั่นตั้งใจว่าวันนี้จะวางวิสัยทัศน์ก็คือร่วมกับชมรมกีฬาต่างๆทั้ง สี่สิบสาม ชมรมและภาคีเครือข่ายเพื่อร่วมพัฒนากีฬานำไปสู่ความเป็นเลิศเราต้องยอมรับว่า